สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ เข้าป่าหาเห็ดกันอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนาะ เพราะว่า อุ้ย นี่ไง เจอแล้ว เห็ดส้ม ขาสวยๆเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาก็เจอเลย อุ้ยมีน้องทากอยู่ด้วย วันนี้เราก็จะมาลอง เดินหากันนะคะ นี่ไง นี่ค่ะ แต่ว่าน้องแก่แล้วนะ โอ้ขาสวยๆ แต่ว่าไม่ได้นะคะดอกนี้ เดี๋ยว ขอเวลาไปเดินหาเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอจะถ่ายมาให้ดูนะคะช็อตสวยๆ เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกแรกนะคะ อุ้ย ดอกแน่นมาก อู้ นี่ค่ะ อุ้ยมีน้องทากอยู่ข้างในไหมเนี่ย นี่ค่ะเห็ดผึ้งหวานดอกแรกนะคะ ตอนนี้ก็มาเจออีกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ ใกล้ๆกันเลยอีกหนึ่งดอกนะคะ เห็นไหม ดอกสวยๆเลย นี่ค่ะ โอ้
Can take.
แคน
Here.
เจอผึ้งหวานแล้วนะคะ แต่ว่า น่าจะแก่แล้วเนาะ โอ้3ดอก เจอช้าไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้มา2 วันเนาะ ป่านี้ ว้ายเสียดาย ก็จะผึ้งขาลายเนาะ อุ้ย เสียดายมาก มาเจอผึ้งขาลายดอกบานแล้วนะคะ โอ้ ขาสวยๆเลยแต่คิดว่า แต่ดอกยังแน่นอยู่นะ นี่ค่ะผึ้งขาลาย นี่ค่ะแล้วเราก็มาเจอผึ้งหวานอีกหนึ่งดอกนะคะ โอ้ ว้าว ดอกนี้สวยมาก นี่ค่ะผึ้งหวาน มีอีกไหม นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ดอกสวยๆดอกใหญ่ๆเลยเฮ้ยวันนั้นมาไม่เจอนะคะตรงนี้ นี่ไง นี่รอยที่ฉันเหลือไว้นะคะ น่าจะไม่รอดแล้วนะคะ ดอกที่เหลือไว้เนาะ อุ้ย นี่ <laughs> ว้าย เจอข้างบนนี่ หลงเหลือตาเขานะคะ โอ้ย นี่ค่ะ เห็นไหม กำลังคาตลบใบไม้อยู่นะคะ เฮ้ย ข้างบนนี้ก็น่าจะออกนะ เดี๋ยวลองเดินหาดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรามาเจอเห็ดผึ้งหวานอีกดอกแล้วนะคะ ดอกสวยๆ เลยค่ะ ดอกนี้ โอ้ แน่นมาก โอ้โห เห็ดผึ้งหวานนะคะ คิดว่าหมดแล้วเนาะ นี่ยังมีอยู่นะคะ ดีใจมาก ว่าแต่เขาเอาไปเบิดแล้ว เพราะว่าอยู่ข้างล่างนะคะ รอยเขาปาดตีนเต็มเลย นี่ในป่าก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาเอาในป่าเอาเนาะ เพราะว่าข้างนอกเขาหาหมดแล้วนะ <laughs> รอยเขาปาดตีนเห็ดเต็มเลย ฉันละเสียดายแฮง ฉันบ่ได้มาเมื่อวานนี้มื้อเดียว เข้าไปเบิดเกือบเบิดป่าเนาะ นี่ยังเหลือให้เนาะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ เลย ดอกงามๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะ มาเจอเห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ ดู นี่เกือบเดินผ่านแล้วเนาะ ดอกสวยๆ เลย แล้วก็มีน้องมันเนาะ เอาไปด้วยนะคะ เพราะว่านี่เน่าแล้วนี่ เห็นไหม แค่นี้ก็เน่าแล้วนะ นี่ค่ะ ผึ้งหวาน เดี๋ยวตัดตีนก่อนนะคะ วันนี้คนมาหาเห็ดผึ้งเยอะเนาะ เราก็จะไม่ค่อยเจอน้องเลยนะคะ นี่ วันนี้เราก็จะถ่ายคลิปมาให้ดู น่าจะได้ไม่เยอะนะคะวันนี้ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกสวยๆ เลย เจออีกแล้วหนึ่งดอกนะคะ หลงตาเพิ่นเนาะค่ะ เห็ดผึ้งหวาน โอ้โห นี่ค่ะ เห็ดหลงตาเพิ่น เห็ดผึ้งหวานดอกสวยๆ เลยค่ะ นี่ ดอกโอนต้นเอ็นเต้น อุปุอิปิดีแท้ เห็นปะ ดอกงามงามดอกนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ เกือบว่าแม่นย่างผ่านดูค่ะ ผึ้งหวาน โอ้ย ดอกนี้ก็งามเนาะ ดอกนี้สวยๆ ค่ะ โอ้ย เกือบเดินผ่านนะคะ นี่ เดี๋ยวหาเพื่อนน้องอีกนะคะว่ามีไหม โอ้ย วันนี้ออกไม่ใช่ออกเป็นหมู่เนาะ วันนี้ออกทีละดอกเนาะ หรือว่าเขาเก็บไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะคะ นี่ ดอกสวยๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน อุ๊ย ไม่ว่าแม่นเกือบย่างผ่านนะคะ ดอกอ่อนๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บนะคะ เอาไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมา มื้ออื่นเขาก็มาเก็บคือเก่านะคะ โอ้ ดอกนี้ อุ้ย หัวหลุด หัวหลุดแล้ว อุ้ย นั่น เก็บไปเบิดละ เก็บเบิดบ่สนลูกไผ โอ้ twin but อันนี้เน่าแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าไม่เก็บน้องก็จะเน่าทิ้งนะคะ นี่เห็นไหม อ๋อ เน่า อันนี้เน่าแล้วนะคะ Can take three นี่ค่ะ คลิปต่อจากเมื่อกี้เนาะค่ะ ฉันว่าฉันจะไม่เจอแล้ว อู้ ดอกสวยมาก นี่ค่ะ ผึ้งหวานนะคะ ผึ้งหวานนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาอีกนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ เลย เอา ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้บ่หลายหรอก นี่ Can you show people?
นี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ เห็ดหลงตาเขาเนาะ <laughs> มาหามาเอาบ่ทันเขา เขามาเอาไปเบิดก่อน เห็ดเลียตาเขา เดี๋ยวดิฉันก็จะได้กลับไปเมืองไทยแล้วนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเก็บเห็ดกัน ไม่แน่นะคะ อาจจะถ่ายที่ไทยบ้างนะคะ คลิปเก็บเห็ดเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้เราก็ลาไปแล้วนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง natcha มาดามนอร์เวย์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะ มือใหม่หัดทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ลาไปด้วยเห็ด